เนี่ยค่ะ ก็เอาใส่ลงไปทำความสะอาดโบกก่อนนะคะ ทำความสะอาดตรงนี้ให้มันเอี่ยมๆก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยเอาอันใหม่ใส่นะจ๊ะเนี่ยค่ะ ก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะจ๊ะ เปลี่ยนมอเตอร์ 18 นิ้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไป ก็เอาเดิมมันใส่ลงไป อันนี้ก็ทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะนี่ช่างใหญ่เช็ดเรียบร้อยหมดแล้ว ช่างใหญ่ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะ กดๆมาลงไปนะจ๊ะ ก็ระวังมือด้วยนะจ๊ะทุกคน ระวังมือด้วยนะจ๊ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ กดๆมาลงไป เอา ไขควงเทสไฟหรือว่าอะไรก็ได้กดๆค่อยๆแยงๆมันลงไปนะจ๊ะ อันนี้ก็กดลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็ขั้นต่อไปก็
ใส่ฝาครอบ
ใส่ฝาครอบ ใส่ฝาครอบ
ฝาครอบ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน
ก็ใส่ฝาครอบก็กดๆมันลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็กดๆมันลงไปแบบนี้นะจ๊ะทุกคนเนี่ยค่ะ การเปลี่ยนบูทมันก็อย่าไปคิดว่ามันยากนะคะ มันอยู่ที่ฝีมือเรานะคะ มันอยู่ที่ความมั่นใจของเรานะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะคะ คือเปลี่ยนบูทมันต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันสกปรกมากเลยเนี่ยค่ะ ของเก่ามันเป็นแบบนี้มันใช้งานไม่ได้นะจ๊ะนี่ทุกคน เนี่ย เปลี่ยนมอเตอร์ทุกครั้งมันก็ต้องเปลี่ยนบูทออกนะจ๊ะ
เนาะ
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้างนะคะ เรียบร้อยแล้วแน่นปักแน่นปักแน่นปักนะคะ ทุกคน ต่อไปก็เป็นข้างที่สอง อันนี้ก็เป็นข้างที่สองเนาะอันนี้ช่างใหญ่เขาก็แช่ไว้น้ำมันเครื่อง2 ที 4 ทีอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าน้ำมันหมูบ้านใครไม่มีก็มาเอาบ้านช่างใหญ่เด้อนี่เอาไปทอดไข่ได้นะจ๊ะทุกคน
หมักไว้นะ
ช่างใหญ่หมักไว้แล้วใครอยากได้ก็มาเอานะถ้าน้ำมันหมูบ้านใครไม่มีก็มาเอานะจ๊ะ เดี๋ยวช่างใหญ่ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะ การเปลี่ยนบูทมันไม่ใช่ยากนะคะ มาดูวิธีของช่างใหญ่ใส่ลมนี่ง่ายสุดจ้ะ ง่ายสุดช่างใหญ่ก็ไม่เก่งหรอกมันก็มั่วๆเอาแบบนั้นแหละ เนี่ยก็ใส่ ลงไป แล้วก็กดๆแบบนี้นะจ๊ะทุกคน เนี่ยกดลงไปให้มันตรงล็อกตรงเขี้ยวตรง เนี่ยจ้ะ ก็ช่างใหญ่ก็กดๆเอาแบบนี้เนาะ ไม่ได้กักนะคะอันนี้ทำให้เห็นจะๆทุกขั้นทุกตอนนะจ๊ะ ที่ทุกคนบอกมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า จะตัดทำไมวิดีโอจะกักทำไมอันนี้ไม่ได้กักนะ อันนี้คือทำให้เห็นกันจะๆเลยนะคะว่าอันนี้ตัวจริงนะคะนี่ช่างใหญ่ไม่ได้กักนะ คืออยากให้ทุกคนเป็นค่ะ ก็เลยมาลง มาลงให้ดูนะจ๊ะก็ตอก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 มันเข้าไปแบบนี้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็เอาสปริงใส่ เอาที่ฝาครอบใส่นะแล้วก็กดกดตอกตอกเข้าไปนะคะ
แน่นเป๊ะ
ก็แน่นเป๊ะนะคะ เรียบร้อยแล้วสองข้างนะคะ เดี๋ยวมาประกอบนะคะ เดี๋ยวช่างใหญ่มาประกอบเนาะนี่แน่นเป๊ะเนี่ยค่ะ การเปลี่ยนบูทไม่ได้ยากนะคะ ทุกคนอย่าไปคิดว่ามันยาก มันอยู่ที่ฝีมือเรานะคะ มันอยู่ที่ตัวเรานะคะทำเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ยากนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวช่างใหญ่มาประกอบให้ดูเนาะนี่ก็เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูทให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาประกอบกันนะจ๊ะ